โอเคนะครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะเติ้ลนะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็มีคนบอกมาให้ให้เล่นเกม Minecraft นะครับ ก็คือ
Yes.
แบบไม่ได้เล่นนานแล้วคนก็เลยบอกให้
อืม
ให้ให้เล่นนะครับผมก็บอกมาว่าเล่นหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็คือก็เพิ่งจะไปโหลดมานะ แต่มันเครื่องของผมมันโหลดได้แค่เวอร์ชันอะไรวะแต่
เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ
ศูนย์จุดหนึ่งสี่ภาษาไทยอะไรนั่นแหละครับ
จุดศูนย์
ก็ตามนั้น วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดเลยนะครับคือแบบเกิดมาก็อยู่จุดตรงนี้เลยก็ไม่มีอะไรเลย ก็ก็จะมาเริ่มแบบสดๆเลยนะครับ
สดสดสดมีลม
โอเคก็ตัดต้นไม้ก่อนนะครับผม ตัดต้นไม้ เดี๋ยวตัดคลิปตอนตัดต้นไม้ก่อนนะครับผม จะได้เป็นการไม่เสียเวลา โอเคก็ตัดไม้มาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ ก็จะมาทำไอ้นี่ที่ครับ โอเคได้ที่ครับมาแล้ว ทำไปเรื่อย โอเค โอเค อันนี้คืออะไรไม่รู้ อ่า ก็ได้มาประมาณนี้นะครับผม ก็ได้มาแล้ว ไม้โอ๊กธรรมดา ได้ทำอะไร
สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
บ้านเล็กๆก่อน
โอ้ย สร้างบ้านไหนดีวะ
โอ้แม่งมืดชิบหายอะ
คิดก่อนนะครับว่าสร้างบ้านมุมไหนดี ตอนนี้ยังนึกไม่ออก เป็นคนที่ชอบสร้างบ้าน
ผมอาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ
โล่งๆ สร้างนี้เลยกัน
ไหน
ปั๊บปั๊มโอ้ย
พี่เดี๋ยวเต้ยจะทำฟาร์มด้วย
แม่ง เออมีทำแล้วก็ทำ
รับรองสักห้าหก part จะได้รับรองได้เพชรแน่
ห้าหกพาร์ทได้เลย
จริงจะมีถึงป่ะเหรอ
อู้ โอเคก็นี่ก็เป็นเค้าโครงก่อนนะฮะ โอเคก็ตัดคลิปตอนมันได้เค้าโครงนิดนึงนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ <coughs> มืดแล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็มี creeper แค่คาร์ creeper
อืม
อยู่ข้างนอกบ้านนะ
เขาเรียกว่าคริสเปอร์นี้
นั่นไง นั่นไง นี่ไง
เพื่อนพี่มาหาแล้ว
อุ้ย เย็ดเค มาพ่อมึง
<laughs>
พกดาบ พกขวาน
จึ๊บไอเด็กเหี้ย
พกอันนี้ด้วย
หนึ่งสองสี่โอเค
โอเค
โอเค
แล้วก็ประตูสักสองอันนะฮะ
สองอัน
บล็อกนี้นิดหน่อย
แน่นอนอีเลยนะจ๊ะ
เอาเต็มแล้วล่ะ <laughs> หีบสักสองอันนะฮะ เอาเลยว่า รั้วสักอันหนึ่งเพื่อความเท่
บ้านเสร็จแล้วเหรอ
ยัง เสร็จเชี่ยอะไร
แล้วรอดได้ไงเนี่ย
อุ้ย <laughs> อะไร
แล้วรอดได้ไง
รออะไร
พี่อะ
ก็โหดอะ
ถ้าใกล้ดองอะเตอร์ไปช่วยเตอร์มีมีดที่โหดร้าย
<coughs>
พี่มีหินไหมเดี๋ยวให้
ไม่
แล้วพี่อยู่ยังไงวะเนี่ย
กูโหดเนี่ย เออว่ากูลืมไปคราฟจนในบล็อกไม้นี่แม่งหมดแล้ว
ให้ไม้ไหม
ชิบหายไม่เอา เสือก ตึดึงเอาอะไรดีเอานี้กันนะ โอเค ก็รอมันเช้านะครับผมก็ยังมีอุปกรณ์เตียงยังไม่พอ เตียงมันใช้อะไรบ้างวะไหนว่าเตียง
ใช้ขนแกะสามอัน ไม้สาม
ขาด ขนแกะอันหนึ่งนะครับ
เตอร์มีเอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม ไหนพวกซอมบี้คิปปง creeper ใครกลัวเนี่ย
เออเตอร์เตอร์อยู่เตอร์อยู่ตรงไหนไม่ก่อนนะ
เอา
อยู่ตรงบ้านก่อน
นะ
อยู่ตรงที่พี่ อยู่ตรงที่จะให้พี่ขุดไปได้
อ๋อ เอาอยู่ตรง
โอเคนะ ทางมืด
ตี
ๆขุดไปจะไปเจอเอก creeper ป่ะวะ
จะเอ๋แน่
ก็กำลังจะขุดทางไปหาเอเตอร์มันนะ
เหี้ย
อยู่อยู่ตรงนั้นไหมนะ
คิดคิด
เออมีที่ขุดกูก็ไม่ใช้นะไอ้ชิบหาย
ฉลาดเนาะ โอ้ยมืดตื้อ
โอเค เฮ้ยอยู่สักที่เดี๋ยววะ
เอาอย่างเงี้ย
ก็มืดหน่อยนะผู้ชม โอเคไหนวะ ขุดตามมาหน่อยดิแม่งมืดมองไม่เห็น
เนี่ยขุดมาเรื่อยๆพี่อยู่เฉยๆ
อืม
เอ้ยโป๊ะเชะ
นั่นแหละขุดเลยแต่ขุดเลย เออเออ
โอ้โห
โอ้ย
ทางซับซ้อน
แม่งเวียนหัว
<laughs>
สุดยอดแล้วพี่น้อง
สุดยอดพูดอะไรวะเนี่ย เออพี่ก็มีถ่านอยู่ เดี๋ยวปักไฟก่อน ปง
มีอะไรบ้างในชีวิตมึงเนี่ย
ปวดหัวว่ะ เฮ้ย
โอ้ยเวียนหัว มึงขุดมาตรงๆไม่ได้เลยไงไหม
ขุดไม่เป็น
แฮ่ แฮ่ creeper
เดี๋ยวค่อยจัดการเอง
creeper ยังอยู่ป่ะวะ อู้แม่งยังอยู่
แต่เตอร์ไม่อยู่ ทำไงทำไง
creeper โอเคก็ตัดคลิปไปถึงตอนเช้าเลยนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับก็เพิ่งจะแก้ทาง ตรงนี้ไป ให้มันตรงๆนะฮะโอเคนะฮะนะฮะนะฮะทุกที ตอนนี้ก็ได้เวลาโอ้ยอาหาร น้องหมูจ๋า
น้องหมาจู
น้องไก่จ๋า
จ้า
อ้ายชิมันไปมัน อ่าหมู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 นั่นแหละ
พี่เตอร์หาทางขึ้น พี่เตอร์เจอทางขึ้นแล้ว
เออ ก็ขุด
เฮ้ยเคยตีกูเนี่ยโอ้ประตูนี่
ก็จะขุดไม้นะฮะเพื่อเอาไป
พี่หา
คาร์ดเอยเอาเออเอาไปคราฟเอาไปแค่
เอาไปหา พี่
พูดติดติดกัน
พี่หา creeper สามตัวป่ะ
อะไร อุ้ยยิดเคอะไรวะไอ้ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กไอ้เตอร์ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
ไหนไหน คอยมาช่วยแล้ว
เออเออเออเอ้ยเย้ตีไม่โดนเลยใช่ไหมเอ้ยรอดเว้ย
พี่ตายปะ
แล้วโถ
พี่มาหา creeper สามตัว
เกือบตายชิบหาย
มานี่สามตัว
หาทำไม
มาดูดิว่ายน้ำอยู่สนุกสนานเนี่ย กระโดด
เริ่มหิวแล้วโอ้ยเย็ดเค
โอ้ โอ้โห
อู้
โอ้โห ปิดเลยพี่ปิดปิดเอาดิน
อุ้ยไม่ไม่ไม่มันมีมันมี creeper แบบไม่อยู่ตรงน้ำเตอร์ขวามือ
ห้วย
เตอร์พี่เราเตอร์นะไปเย้ยเฮ้ย
ไหนวะ อืมอ๋อเจอแล้วมาเดี๋ยวเตอร์เล่นงานมันเอง อ่ะดูนะดูว่าเชี่ยเชี่ยเชี่ย
จริงเปล่าจริงเปล่าไหนว่ามองไม่เห็น นี่นี่ดูดู
เคย ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย
เอาดิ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  ใจพอเปล่า
พี่
บึ้ม
ไอเหี้ยไอเหี้ย
โชว์โง่อะไรอย่างงี้
กูเกือบตาย
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
อะไร
แม่ง ตายหาใจเวนไปไปไอ้เหี้ยไป
creeper ทะลัก creeper ทะลัก
ไอ้ปล่อยให้แม่งบึ้มแม่งเลยกัน เจ๊
เอ้ยเมื่อกี้ตัวเดียวเต้เกือบตาย
จุ่มไปเตอร์ creeper
เออ เฮ้ย แม่ง
เอ้ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันระเบิดกันหน่อยจะได้จบจบไป
ปิด เฮ้ยจะทำอะไรกันไว้ก่อนเถอะเผื่อแม่งระเบิดมามาเตอร์สั่งพี่การกันพี่การเร็วกัน ระเบิดนะ
ยัง
เตอร์เตรียมตายแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วเอ้ยยังยัง
เอ้ย เตอร์เตรียมตายแล้วพี่ดู
เฮ้ยเสียวอ่ะ
กูเตรียมตายแล้ว
เฮ้ยเสียวชิบหาย
เจ๊เอ๋ อาเจ๊เอ๋ กูเตรียมตายแล้ววันนี้ อุ้ยกูต้องการอาหารอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมันไปทางนู้นกันแล้วพี่อย่าพึ่ง
เอ้ยมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนี่ตีวัว
เอ้ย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  เหมือนมันจะมองเห็น
อุ้ยอาหารเยอะอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ดิ
มองเห็นปะเนี่ย
ดิ
เอ้ยเหี้ยระเบิดแล้วโอ้ยโอ้ยเตอร์เตอร์เตอร์
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่
เป็นไง ไปหมดแล้วไปหมดแล้วเว้ย creeper
ถ้าเตอร์หลงช่วยเตอร์ด้วย
เตอร์อย่าไปไกลดิโอ้วัวขุนแกะกัน แกะแกะแกะ
เออเตอร์มีครบแล้วอาหาร
ขอค้นหน่อย เอ้ยไก่ไก่ไก่กูไก่กูไอ้
เอาเลยเอาเลยเอ้ยเกือบตายดูเลือดเต้ย เต้ยเ
ไปแล้วเว้ยเหี้ยหิวชิบหายเลยห่าตายแล้วพี่ฆ่าแล้ว
creeper เย้
เก่งอะไร
อาหารกูอาหารโอ้โหเดินโคตรช้าเลย แม่งไอ้เหี้ยหอยทากเป็นตะคริว
บ้านกูไม่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยไอ้เหี้ย
บ้านเตอร์เข้ามาแม่งก็มีรูเต็มไปหมดแล้ว
<sighs>
ดูดิบ้านเป็นรู
เพิ่งฆ่า creeper ไปได้ครับผม
โอ้โหเลือดกู
ได้เตียงแล้วอันนึง ตึง โอเคเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งไปตัดไม้มา สองสองแบบโอ้ยลืมไป ก็คือแบบแบบอย่างนี้กับเอามาปูพื้นใช่ไหมสีขาวกับ แบบ
ขาวดำ
สีธรรมดาโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ตัดคลิปแป๊บ
พี่เลือด
ณตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม ก็เพิ่งได้ที่ปิ้งย่างเตาเผาโอเคนอนนอนเตอร์นอน
นอนก่อนพี่
นอนเพื่อชีวิตรอดนะฮะในวันถัดไป เอ
ตื่นแล้ว
้ ยเช้าแล้ว
ปวดขี้
เย้ได้เนื้อไก่
ได้ปลาไหล
ก็จะมากินไก่เพื่อดำรงชีวิตต่อไปนะครับ
อย่างพี่ไม่คงดำลงหรอก
โอ้ใกล้ตายแล้วกู โอเคก็เพิ่งจะปูไม้เกือบเสร็จแล้วนะก็เหลือแค่ตรงนี้เตอร์มีไม้ไอ้สีขาวๆมันเนี่ย
มีเต็ม
มามามาปูนี้ให้หน่อยเดี๋ยวตรงประตูอะตรงเนี้ย เร็วๆ
มันเป็นปูเหรอ
ปูเหี้ยเลย
<laughs>
มึงแม่งก็โง่ไอ้เหี้ย
เอาเอาประตูไป พร้อมดิน
ให้ปูเฉยๆโอเคก็เดี๋ยวไปหาไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้อากาศก็กำลังดีนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังทำหลังคานะก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ได้ละ โอเค
โอ้
ก็ต้องไปหาไม้มามุงหลังคา อีกผม
สวัสดีเพื่อน creeper ทำอะไรอยู่
เตอร์ไปหาไม้พี่เด้
หา creeper อยู่เออจะได้แล้วพี่ได้มาแล้ว
ไปหาไม้ไปหาไม้ เออเอามา
ไก่น้อย
โอเคตัดคลิปก่อนนะครับก็คือที่ตัดไปเดี๋ยวแค่ตัดไปเดี๋ยวแค่ก็คือแบบ จะได้รู้ว่าอ่ะผมไม่ได้โกงนะครับผมผมเลิกนิสัยนั้นไปแล้วผมไม่ได้โกงแล้วนะโอเคตัดคลิป โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง เป็นบ้านแล้วนะฮะก็คือแบบนี้ก็คือมันเป็นบ้านที่เอาชีวิตรอดที่ผมสร้างมาแล้วโคตรเล็ก แต่มันก็ภูมิใจเพราะว่าไม่ได้โกงอ่าโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นสองก็คือไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เราจะต้องล้อมรั้วไว้นะฮะกันตกผมหมูเกือบตกหลายรอบแล้ว ทางมันจะแคบไปนิดเอ้ย อืมเสือกนี่ด่าแม่งเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีรั้วป่ะ
ไม่มี
รั้วสีเนี่ย
ไม่
มึงก็ไปหาให้กูสิครับ
ไม่
คุยเย็ดเคคิปเปอร์
ไหน
เฮ้ยแม่งรั้วหมด
ไหนเกอร์ปี๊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 
โอเคเดี๋ยวผมจะลองมาลอง test อีกทีนะฮะว่าจะตกไม่ตกปรึ๊บฟึบโอเค
ล่วง
ไม่ร่วงไอ้สัตว์
เกิด
โอเคนะครับผม เอ้ยเราไปเก็ตตีนเด้
เท
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมสักครู่อุ้ยมีเมียหนึ่งเมียหนึ่ง
จุก จุกรู
เลือกอันหนึ่งนะครับ
จุกรู
ลำครานลำคราน
จุกรู
ลำคราน โอเคครับผม ก็มีเรืออยู่สามอันนะฮะ
ลาบิฟี่ลาบิฟี่ลาบิฟี่
ฟรีอะไรมึง
ลาดินดินดินทาราบอลดินดิน
เฮ้ย อืมไปไกลๆตีน
ลาบินดินดิน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูปิดเน็ตแม่งเลยชิบหาย เฮ้ยเตอร์ไม่ตลกนะเว้ย โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตัดคลิปไปถึงตอนเช้าเลยป่ะ
ไม่
นอนนะเอานอนนอนดินอนนอนมีเวลานอนป่ะ เออนอนเร็ว
เดี๋ยวหาที่นอนก่อน
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว
กำลังวิ่งกลับบ้าน
คลิปนี้ก็ความยาวนิดนึงนะยาวหน่อยนะก็สิบสามนาที
หนึ่งชั่วโมง
นอนยังเนี่ย โอเคก็ Good morning ครับท่านผู้ชม
กิ้งโม่งลุ่งทุ่งดุ้ง
เออ
เฮ้ยบ้านใครพังอ่ะไม่เห็นอ่ะ
บ้านมึงไง โอเคนะเดี๋ยวผมก็ จะไปตัดไม้ก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ไปตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว
ลิงลิงซอย ซอยลิงลิง
รัวได้สามอัน
ดิช ดิช
แล้วก็
อ้า
มีรั้วไหมรั้ว
อุ้ยดิช
พอหรือยังว่าสิบแปดอัน
ดิช
ไม่แน่ใจ
ดิช
อีกสักนิดอีกสักนิด
ดิช อะไร
ยี่สิบเจ็ดอันน่าจะพอแล้วมั้ง
แทน
โอเค ผมก็จะไปล้อมรั้วอีกที
จะไปแล้ว
โอ้สิบสี่นาทีแล้วเว้ย อีกสักพักเมมก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชม
เต็ม
เออ
โอ้โห
ล้อมรั้วล้อมรั้ว แล้วเติมมึงมาทำชั้นสองเอาไว้
อ่ะ เพื่อชั้นเดียวก็อยู่ได้
อะไร ฉันเอาไว้ยิงธนูไงควายกาก
เตอร์ไม่มีประตู
ธนูประตูพองอะ อืม
หัวใจไม่ไหวแล้วนะ
โอเค
เตอร์จะทำบ้าน
ผมก็จะทำเหมือนแบบหลังคานะก็จะ
ตุ๊กแก
เออมุ้ง
สามคูณสาม
เขาเรียกว่าอะไรมุ้งที่อะไรไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
โอเคก็ประมาณแบบอย่างเงี้ย
หนึ่ง
ทำให้มันสูงๆหน่อยนิดนึง
สอง สามสี่ห้า
แบบนี้แล้วก็วางสแลกไปนะครับผมก็จะวางสแลก
หก เจ็ด
เป็นไรเมือง
แปดเก้า
รำคาญเว้ย
สิบ
อุ้ยอุ้ยเกือบเอ้ยไอ้เชี่ย
พัก
ตุ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บทันนึกว่าพลาดแล้ว
What the fit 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 ฟิตตายเพลง
มึงจะเป็นปลาแล้วฟิตฟิตฟิตอะไรอะ
What the fit
โอเครู้ว่าก็พอดีเอ้ย กูวางผิดอีก
ฉันเป็นมนุษย์กลายพันธุ์มาจาก
เก็บทันมาเมื่อกี้
ต่างดาว
ไม่แน่ใจ
ต่างดาว
แต่ผมกวนตีนอีกพาต้องจบแค่คนเดียวเลย
แหลมแทน
โอเคที่เหลือต่อไปผมก็จะ วางแรกสแลกสแลก
ต้องพูดอย่างนี้แหลก
สแลก
ละแหลก
จากอาจารย์เตอร์ครับผม
อาจารย์เตอร์เออหรือเธอเลย
เอ้ยมีสแลกปะวะนำสแลกออกอยู่นี่
มันไม่แหลก
ตาแม่งไม่ค่อยดี
แหลก
สมองสมองไปมาแล้ว
ใช่
ตั้งแต่รู้จักมึงอะสมองสมองกูไปมาแล้ว
สมอง ชาลีชาลี
โอเคก็จะวางงี้นะครับอ่า ตัดคลิปก่อน โอเคก็ได้สแลกมาแล้วนะฮะไอ
สแลบ
ไอไอเตอร์ไปหาไม้มาให้โอ้ thank you มากน้องรัก
พี่ไปชมไอ้นี่เปล่าอะไรวะ
ขี้เกียจชมแม่งไกล
ไกล
ก็ได้มาเป็นรูปเป็นร่างนะ
อยู่ใกล้ๆเอง
ก็วางไว้สักพักแล้วก็เสร็จละ
ไปโรงงานนะ
คลิปยาวมาจะสิบเจ็ดนาทีแล้วนะเนี่ย
พี่ ในโรงงาน
แล้วไหน
เนี่ยผ่านแม่น้ำไปอ่ะ
นู่นนะอาเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เตอร์เดินไปนะ โรงงานอะไรของมันไม่รู้ เดินไปใกล้ถึงแล้วบอกแล้วพี่กำลัง
อืม
ทำหลังคา
อืม
กำลังแหลก
กว่าแม่งจะให้กูจอดเร็ว
แดก สุดๆ
โอเค และอาหารในเตาเผาแล้วก็เผาไว้ด้วย
โอ้ย
โอ้โหนี่รอย creeper ครับ
อะไรมึง
รอย creeper
โอเคเดี๋ยวตัดคลิปตอนทำเสร็จแล้วนะครับ